เข้าใจว่าปัญหาตรงนี้มันก็ค่อนข้างซับซ้อนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคือแต่ก่อนคอนโดเนี่ยมันอยู่บนที่ดินซึ่งมีคอนโดหนึ่งอยู่เดอะเมส เข้าใจว่าเขาเอาที่ดินข้างหน้ามาแบ่งขายแล้วมาพัฒนา125ปัญหาที่ท่านรองวิษณุชี้แจงเมื่อเช้าเนี่ยว่าเป็นเรื่องของ FAR ก็คือ floor area ratio ซึ่งเขาจะใช้หลักการคือใช้พื้นที่ที่ก่อสร้างได้ต่อพื้นที่แปลงที่มีนี่พอในแปลงเนี้ยที่มันสร้างอันแรกเนี่ยมันใช้พื้นที่ของเดอะเมสไปแล้วก็แบ่งแปลงมาขายเนี่ยก็จะว่าอาจจะมีตัวเลขซึ่งมันคลาดเคลื่อนกับที่กฎหมายกำหนดตรงนี้เรื่องการคำนวณพื้นที่เรื่องนี้คงต้องไปดูรายละเอียดของเรื่องสายที่เป็นเรื่องทางเทคนิคนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปศึกษาให้ดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตรงไหนแล้วก็คงต้องให้ทางคณะกรรมการ EA ดูรายละเอียดก็ขอเป็นบทเรียนว่าที่ปัญหามันยังไงแต่ละข้อแต่เรื่องแอสตันแล้วใช่ไหมไล่มา125แล้วก็โครงการต่างที่มีปัญหาหรือว่าเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีนะไอเอทัสเนี่ยคือได้เน้นว่าให้เอาบทเรียนต่างๆมาแล้วดูจะปรับปรุงให้รอบคอบขึ้นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ดีนะมันก็ผลกระทบกับหลายคนทั้งนักลงทุนทั้ง ผู้ประกอบการหรือแม้ทั้งลูกค้าเองก็มีแฟชั่น